นี่ครับ เล็กมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่อง CNC จะเก็บเป็นไง ลพบุรีบ้านเราจะไหวไหมเนี่ย โอเคครับนี่พ่อโม้ไปเยอะนะลูก นี่เท่ากันเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะละเอียดขนาดไหน เขียนโค้ดแล้วครับ จบงานแล้วครับ ผมพูดอะไรแรงไปอะไรเงี้ยก็ อย่าไปฟังอย่าไปดูให้ดูแค่งานนะครับผมก็ต้อง ระบายมันออกจากตัวนะครับ ไม่งั้นก็เก็บกดเก็บกดอยู่นี่แหละ อย่าไม่ยุ่งกับใครอย่าไม่อะไร ทำงานหาตังค์ใส่ฟันหาตังค์อยู่รอดครับโอเคครับมาดู พวงกุญแจอันที่สอง องค์นารายณ์กันครับ ลพบุรีบ้านเราอันนี้เขียนลพบุรีบ้านเราโอ้โหแต่ดูยากเล็กมากเลยนะ ลพบุรีบ้านเรา ตัวนี้ทางลพบุรีบ้านเรา โอ้เล็กมากเลย โอเคครับ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย โอเคครับขอหยุดแล้วครับแต่อันนี้ลพบุรีอย่างเดียวเห็นชัดเลยฮะสวยเลย ถ้าใครสนใจไฟล์ เพื่อไปประกอบอาชีพก็มาติดต่อนะครับขั้นต่ำที่ 15,000 แต่สู้ไม่ไหวต่อได้ครับ เพราะว่าคุณได้ไฟล์ไปแล้วคุณสามารถไปหล่อเป็นโลหะได้ทุกชนิดหล่อได้เป็นทอง ไปเขียนไฟล์ต่อเป็นแหวนได้อีกเป็นแหวนทองแหวนเงินทองคำขาวอะไรเงี้ยแกะไม้แกะหินแกะเหล็ก ปั้นปูนอะไรเงี้ยได้หมดเลยเป็นแก้วได้หมดเลยถ้าเกิดคุณมีเครื่อง CNC นั้นนะ หรือคุณจะฉีดใหญ่เป็นร้อยๆชั้นคุณก็ต้องมีเครื่องบอททูอ่ะ <laughs> แล้วคุณก็ ใช้ตัวบอททูฉีดออกมา ผมจะมีแค่ไฟล์งานแค่ไฟล์เท่า memory นิ้วก้อยอ่ะโอ้โหแปลงงานได้เป็น108เลยเอาไปแกะให้แกะหินแกะเหล็ก หรือจะฉีดออกมาเป็นเรซินแล้วก็ เป็นเรซินแว็กแล้วก็ถอดมาเป็นทองทองคำขาวอะไรเงี้ยหรือจะฉีดมาแบบผมเป็นเรซินธรรมดา เรซินนี้แกร่งมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเริ่มงานแล้วบนเลยไปขอโทษทุกคนอย่างสูงครับรักกันมากๆครับใครที่ดีแล้วขอให้เจริญเจริญขึ้นไปนะใครที่ไม่ดีก็ อย่าเหยียบคนยากคนจนหรือคนต้อยต่ำกว่าให้จมลงไปเลยนะครับ ก็กลัวคนต้อยต่ำจะกลายเป็นปีศาจร้ายเหมือนกันโดนกดดันกดดันอะไรอย่างเงี้ยครับไงก็รักกันมากๆครับประเทศสูญเสียเลือดเสียเนื้อมามากพอแล้วอย่าให้เราทะเลาะกันเองเลยครับโน้ตขอร้องกราบเลยครับ โอเคครับภาคใต้ก็ระเบิดกันอีกแล้ว <laughs> เอาแล้ว ทาง ชายแดนก็สู้รบทางใต้ก็จะสู้โจรใต้อีกแล้วโอ้คนนี้เอาปั่นป่วนกันไปหมด แล้วคนธรรมดาก็ทะเลาะกันเองอีกโอ้โหปั่นป่วนหมดไงรักกันมากๆครับเนาะก็ภาวนาให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับ รักกันมากๆครับโน้ตเข้าซีมเสียว ไฟเข้าซีมสีแล้วครับ นะครับ ขอหยุดแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้อของลพบุรีแต่ละเพื่อนศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีครับ แล้วจบกินข้าวจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไปแล้วหยุดแล้วครับ อยู่บ้านฟันหลอนะไม่ไหวอะใส่ฟัน จนเจ็บเหงือกไปหมดละผมโอเคครับ ต้องรีบหาตังค์ใส่รากฟันเทียม ไม่ไหวเจ็บไปหมดเลย กินอะไรก็กลัวจะกลืนลงคอจังเลย โอเคครับขอหยุดแล้ว มึงอะไรคุ้มครองครับ ชอบไหมเอ่ยเดี๋ยวประการนี้เอาคืนที่แล้ว โอเคครับ เหรียญอันใหม่ครับที่ปั้นมาจากบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับขอหยุดแล้ว